กับ19 เซนติเมตรนะครับ เราจะคำนึงถึงเลข 9 เสมอ เพราะเราอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ครับ และก็วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เพราะเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของรัชกาลที่ 20 ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์สวรรคตในป่าเมืองหาง ขณะที่เดินทางไปปราบอริราชศัตรูทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทยครับ พิธีเชิญอังสะนั้นเราจะเชิญมาบนยอดเขากระโดง และก็จะเชิญเดินเวียนรอบ พระสุภัทรบพิตร เป็นระยะทาง3 รอบตามประเพณีทางพุทธศาสนาของเราครับ ภาษาพระเรียกว่าเดินกันแบบทักษิณาวัตรใช่ไหมครับเขาเอ่ยผิดขออภัยนะครับ เนื่องจากบวชนานแล้วครับ บวชแล้วก็สึกมา 45 ปีแล้วเชิญจากอีกครับ
การสืบทอดงานประเพณี และความเป็นชุมชนและท้องถิ่นที่เป็นปึกแผ่นแน่นเหนียวในความหมายของคำว่าคุณค่าแห่งวัฒนธรรม กล่าวกันว่าการประสานไมตรี การประสานประโยชน์ ตลอดทั้งค่าแห่งความผูกพันที่ลึกซึ้งหลายประการปรากฏในรูปแบบของงานประเพณีท้องถิ่น หลายประการปรากฏในรูปแบบของการละเล่นพื้นบ้าน ดังนั้นในการจัดกิจกรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องยาวนาน เรามักจะนึกถึงสิ่งที่เป็นหลักที่ยึดเหนี่ยว เรามักจะนึกถึงสิ่งที่เป็นหลักศรัทธา ดังนั้นในวันนี้ในการประกอบพิธีสืบเนื่องยาวนาน หลายทศวรรษที่ผ่านมาในความเชื่อของพี่น้องในชุมชนและท้องถิ่น พุทธบริษัททั้งปวงในการร่วมประกอบพิธีในการสืบทอดประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดง ในการจัดพิธีการในวันพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้วันพระใหญ่ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 กล่าวกันว่า ในงานบุญในงานประเพณีหลายประการทั้งในส่วนของการบำเพ็ญกุศลในนามของการบำเพ็ญบุญบารมี ในการบำเพ็ญทานบารมี ดังนั้นในวันนี้นะคะ พิธีการสวดเสริมสิริมงคล โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์และพระคุณเจ้าจำนวนทั้งสิ้น 99 รูป ประกอบพิธีสวดเสริมสิริมงคล และขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่ได้